ดูปลายนี่ไม่เป็นไรครับ
มันทำไมล่ะ
ดูปลายนี่โอ้โห
นะอย่าไปแหก
หยดหยดสุดท้ายอะสุด
นี่นะหยดมีเวลาหยดไปอีก
โอ้โหไอเม็ดมันน่ะ
นั่นนะ
ขาดอยู่เม็ดเดียวที่ตรงหัวนี่เองไม่ติด
หยดน้ำไปเรื่อยๆ
สุดเลยดิ
หยดน้ำไปเรื่อยๆ
อือหือ
โอ้โหสุดจริงไหมเนี่ย
ครับ
ทั้งคู่มันทั้งคู่ไอ้นั่นกระสุนนะ
สุด
ยาวเลยนะ
สามสี่ห้าก็สุด
ปิดมิดไม่มีเผลอนะไอ้ไม่มีโผล่นะ
ไม่ไม่มีแกนเลยเนี่ย
อ่า
ปิดสนิทเลย
อะไรนะเขาว่าแล้วถอกเหรอหัวถอกไม่มีนะ
โอ้ เขาบอกหัวถอกไม่ทอกนี่
ไม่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 
ปิด ปิดมิดหมดนะครับ
โอ้ปิดสนิท
เปลือกหุ้มหมด
หุ้มมิด
ขึ้นใหม่ๆมันจะเป็นสีนวล
โอ้โหแล้วโตเร็วกินปุ๋ยดี
เอาวันนี้นะถ้าใครไม่เชื่อ
ไม่เปลืองปุ๋ย
แกกล้าพนันนะครับเลยนะ
ครับ
เอาคนละไร่
อ่าได้
ช่วงหน้าแล้ง หยอดคู่กันแต่ต้องมีเดิมพันนะ
วัดกัน วัดกันเลย ครับได้
ไม่ต้องหยดน้ำไม่ต้องอะไรดูที่ใครจะไปก่อน
ใช่
ท้าไปนี่ด้วยนะผมอ่ะ
ครับได้
แล้วแม่นทนแรงโคตรทนที่หายเนี่ย คือทนน่าดูเลยละ
มันมีสองแถวแถวริมนะที่มันจะละเยอะ
โดดมันโดดแบบนี้เขาเรียกว่ามันโดดนะจังหวะอะไรไปอัดมั่งอะไรมั่ง
ไม่ใช่คนไอ้คนหยดน้ำมาไม่ทัน
เออตอนนี้ก็ไม่ขึ้น
ถ้ามันหยดน้ำมาทันนะโอ้โหผม
คือไม่ขึ้น